แม่บัวแม่เวียงก็มาถึงแม่จันลาแล้วค่ะเอาโทรศัพท์มาให้แม่จันลา FC ฝากมาให้
ค่ะ คุณ
มาจากประเทศหยังก็เว้าไป
มาจาก ลืมประเทศละได้ไอสวิตเซอร์แลนด์บ่
ขอ
สวิตเซอร์แลนด์หรือนี่บ่แม่นนิวซีแลนด์หรอกสวิตเซอร์แลนด์นี่แหละ
FC ฝากมาให้แม่จันลา
FC ค่ะโทรศัพท์
แม่บัวกับแม่เวียงก็เลยพากันมาส่ง ก็เลยทำพิธีมอบให้แม่จันลา
ขอบคุณค่ะ
อยากให้แม่จันลาเนี่ยรับ
แม่จันลาก็ต้องเข้าไปซื้อซิมนะ
โทรศัพท์แล้วก็ ใช้เป็น เออเมื่อใดละให้เข้าไปบ้านอากาศแล้วเอาบัตรประชาชนเธอไปด้วย
จ้าฉันจะ
ไปซื้อซิมใส่ลงทะเบียนแล้วเธอเล่นเองให้หลานสอนให้
แล้วถ้าได้ซิมใส่ซิมแล้วนี่โทรไปหาแม่เวียงเด้อเบอร์ให้ หลานที่อยู่หน้าเฮือนไว้ล่ะ
จ้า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 
เบอร์แม่เวียงน่ะ
โทรไปหา
จ้า
เพราะว่า
แล้วจะเอาเบอร์นี้ให้ FC ที่
จ้า
FC เขาอยากได้เบอร์แม่จันลา
เขา
จ้า
เขาถึง
ขอขอบคุณ
ซื้อโทรศัพท์มาให้เขาอยาก
ค่ะ
ค่ะ
ติดต่อแม่จันลาเขาคิดถึงแม่จันลา
ถ้าเล่นเป็นแล้วอะไรนะเขาจะซื้อเครื่องแพงให้
เขาจะซื้อแพงให้
จ้า
เพราะว่าให้เล่นเป็นก่อน ตอนนี้เล่นไม่เป็นใช่ไหมเขา
อ่า
ค่ะ
ว่าเนาะ
จ้า จ้า
นั่นแหละ
ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ FC อยู่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะเนาะ ให้ท่านคงมีแต่ความสุขกายสุขใจเนาะค่ะเนาะคิดสิ่งใดขอให้เงินท่วมตัวขอให้ครอบครัวมีความสุขเจริญก้าวหน้าไปเลยนะคะเนาะ
เราก็บ่ค่อยสบายได้แล้วค่ะเป็นคนใจดีเนาะ
ค่ะขอขอบพระคุณหลายๆ
เขาเป็นคนใจดีมีเมตตาเขาก็ไม่สบายเหมือนกัน
ค่ะ
เขาก็ไม่ค่อยสบายรักษาตัวเดือนละเป็นแสนได้เขารักษาตัวเขานะ นี่แหละ ยังไม่ได้ครึ่งนาทีกว่า
อ่า
แม่จลาอย่าลืม
จ้า
ว่าไอ้ถ้าเล่นบ่เป็นให้ลูกให้หลานสอน
จ้าหลานกระเทย
เออ เออ เพราะว่าเราอยากให้แม่จันลาน่ะลงคลิป
จ้า
ถึง
ลูกสาวเขาว่าสิมาสอนอยู
ไอ้ ถามน้องอ้อยก็แล้วกัน
่
เพิ่นถามน้องอ้อยแล้วเด้นี่
จ้า
ตอนแรกเพิ่นว่าสิส่งมาพี่เลยเด้
จ้า
ถามที่อยู่กับน้องอ้อยแล้วเด้นี่
จ้า
แล้วทีนี้ ไอ้คนส่งนะเขาต้องเอาเบอร์โทร
จ้า
แม่จันลาก็ยังไม่มีเบอร์โทรก็เลยผ่านแม่เวียงนี่แหละ เรื่องถึงได้ผ่าน <laughs> ถึงได้แม่เวียงให้เอามาส่งให้ มารีบๆไม่ได้ซื้ออะไรมาฝาก <laughs> พากันรีบมาเพราะว่า
ขอขอบพระคุณค่ะ
พรุ่งนี้แม่บัวก็จะไปหาหมอแม่เวียงก็จะ
เหรอ นี่ไปฉีดยาบ้านน้ำเต้า มีแหงมา
น้ำตาลเท่าสูงหมอระนัดดู
ดีแล้ว
โอ
2 อาทิตย์
้
ดีแล้วเนาะแม่จะลาบ่เจ็บบ่ป่วยละเด้อใครดีขึ้นละ
ไปเจาะ น้ำตาลสูง
จ้า
เด้อค่ะ FC
เออก็เลย
หายแล้วค่ะไปฉีดยาคลินิกน้ำเต้า
ค่ะ แม่จะลาดีแล้วเด้อ
จ้า
FC คนใดเป็นห่วงหะนะ
จ้า
บอกให้ FC ฮู้
จ้า ขอบพระคุณหลายๆค่ะ
ที่เป็นห่วงแม่จันลา
ค่ะ
ไปซั่นกะเมือละ ซุมเฮาก็ได้ มันค่ำ
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
อย่าลืมอันเรื่องไอ้ได้เบอร์โทรศัพท์แล้วค่ะ ต้องโทรไปบอกแม่เวียงว่าเบอร์หยัง
เดี๋ยวจดเอาได้บ่ มีบ่ สิจดใส่กล่องเลย มันจั่งบ่ลืม
มันบ่ทันได้ เจ้ายังบ่ทันได้ไปซื้อซิม
บ่ จดไว้นะ แล้วสิโทรไปบอกซื้อซิมแล้วนะ
โอ้ย อันเบอร์โทรแม่เวียงนี่บ่
จ้า
ไปเอาอยู่นะ ไปเอาอยู่เฮือนนะ
นะ หลานมันเอาไว้แหละ เออ
เขาเอาเข้าโทรศัพท์เขาไว้แล้ว
เขาใส่โทรศัพท์เขาไว้
บ้านหลังนั่นล่ะ บ้านหลังอยู่ทางหน้านะ
บ้านหลังทางหน้าที่มีต้นมะม่วงทางหน้า จ้ะ ดอกหลายๆ
เอาไว้แล้ว
น้องอีคิวบ่ ไอ้คนที่เพิ่น อันผู้ชายนั่น แม่นนะ โอ้ย เพิ่นสะออนขนาด สะออน ยาย ยายบ่อยู่ ยาย
เคยถ่ายคลิปนำเนาะ ต้องเฮา
นั่นแหละ
เอฟซีก็ถามหาอีคิวนะ เขาคิดถึงนะ
เพิ่นอยากออก เพิ่นอยาก เพิ่นมาไหว้ เพิ่นมาไหว้ อันหน้าคลิปอยู่นะ
ยายจันลา เป็นห่วงยายจันลา ถ้ามาหาแม่บัวจะพาให้มาหาแม่จันลานะ เอฟซีนะ เยอะนะ ถามหา
เอฟซีอีคิวเหรอ อีคิวหรือไอคิว อีคิวเนาะ
อีคิว
เมื่อนั้นก็ไปเห็นหมออยู่โรงพยาบาล หมอก็ยิ้ม
ยิ้ม
ยิ้มอยู่แล้ว เออ
ปะ เฮาก็เมือเสียบัดนี้ อาจารย์ลา จ้า
ขอบคุณหลายๆ เด้อ จ้า โชค
ดีใจละ หันเว้าหายดีแล้วก็ได้เนาะ
อย่าลืมไปซื้อซิมใส่
จ้า
แล้วก็หัดลงคลิปเด้อ หัดเฮ็ดยูทูบ ให้หลานสอน ให้หลานสอนไอ้หยังก็โหลดแอปยูทูบ โหลดเฟซบุ๊กนี่แหละ อะไรนั่นแหละ ที่เล่นนั่นแหละ
อันดับแรกนั่นโทรออกกับโทรเข้าสะก่อน
จ้า
ไปทีละขั้นตอน จ้า สอนเทื่อเดียวมันบ่จำเด้อ
ต้องหาไอ้ขั้นแรกต้องโทร
เออ
โทรหาคนนู้น หาคนนี้ เออ ถ้าคนโทรมารับตรงนี้เด้อ อีหยังแนวนี้เนาะ ให้หลานสอนแนวนั้นเด้อ แม่จันลาเด้อ ไป
แล้วจั่งค่อยถ่ายคลิป
อ่ะ ลากันละบ้าน บ๊ายบาย ดีใจ ดีใจ แม่จันลาหายแล้ว